ดาวพระเสาร์เป็นตัวแทนของความอดทน เป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ เป็นตัวแทนของความทุกข์ กำลังจะเดินถอยหลังกลับเข้ามาจากราศีมังกร ถอยหลังกลับมาสู่เรือนราศีธนู ในช่วงจังหวะวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2563 จะมีผลกระทบอย่างไรต่อดวงชะตาของเราบ้าง ต่างราศีก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ขอให้ทุกๆคนโชคดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงาน ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ a.yor8 ได้ครับ ราศีตุลดาวเจ้าเรือนของตัวเราเนี่ยคือดาวพระศุกร์ ในช่วงจังหวะที่ ดาวพระเสาร์ โคจร ก็คือช่วง 2 มีนาจนถึง 12 กรกฎาคมช่วงจังหวะนั้นนะครับเสาร์โคจรไปเป็นเกษตรในภพพันธุ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ กับญาติญาตินะถ้าเป็นในส่วนของบุคคลเนี่ยมีปัญหากับเรื่องญาติญาติเรื่องที่ดินเรื่องมรดกอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้น ช่วงจังหวะนั้น หน้าที่การงานต่างๆของลัคนาราศีตุลก็อาจจะรู้สึกในสภาพเหมือนแบบ ทุกข์นะทุกข์นิดหน่อย จำทนจำยอมประมาณนี้อึดอัดรู้สึกได้รับแรงกดดันจากงานนั่นแหละนะครับเครียดทำให้มีแรงกดดันมีผลกระทบส่งตรงเข้ามาจนถึงตัวตนของตัวเรา เงินก็ รู้สึกว่าแหมทำไมมัน มีแต่เรื่องอย่างเงี้ยเช่นไปอย่างเช่น บ้านรถนะบ้านซ่อมบ้านหน่อยต่อเติมมีแต่เรื่องรายจ่ายเกิดขึ้น อันนี้คือต่อเติมแล้วมันดีไงก็ทำไปอันนี้ก็สบายใจไปแต่ก็มีผลกระทบอยู่ แล้วก็เรื่องต่างๆเรื่องสินค้าทำไมได้รับสินค้ามาสมมติค้าขายสินค้าไม่ตรงใจไม่ตรงสเปค อาจจะไม่ได้คุณภาพอย่างที่เราต้องการ จะเป็นแนวนี้อารมณ์ประมาณนี้ พอหลังจาก 12 กรกฎาคมเป็นต้นไปเรื่อยลงไปจนถึงประมาณวันที่ 5 ธันวาคม ดาวพระเสาร์นะพระเสาร์จะย้ายกลับ ย้ายถอยหลังมายังในเรือนของ สหัชชะ สหัชชะเนี่ย ในความหมายของโหราศาสตร์ก็ต้อง แปลไปในทางการติดต่อสื่อสารถ้าจะเป็นของราศีตุลเนี่ยจะแปลไปทางการติดต่อสื่อสารเพื่อให้เกิดความรุ่งเรืองเกิดความเจริญ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเสาร์ย้ายกลับมาอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเวลาไปติดต่อเจรจาสื่อสารกับใคร จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเป็นหลักๆก่อน เราก็ต้องรู้ตัวและต้องระมัดระวัง จะไปพูดจาอะไรกับใครถ้าไม่เกี่ยวกับข้องกับธุรกิจ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีปัญหาได้ เพราะว่าตัวเราเป็นดาวพระศุกร์เสาร์ถอยหลังกลับมาถึงผลมีผลกระทบต่อดวงชะตาก็เป็นในลักษณะของระวังเดินทางได้รับความเจ็บป่วยอย่างนี้ก็ได้ด้วย หรือว่ามาถึงอุบัติเหตุต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นในดวงชะตา ก็เป็นส่วนที่จะต้อง ใช้ความระมัดระวังแต่ถามว่า หนักมากไหมก็ บังเอิญว่าเดี๋ยวมันก็จะมีดาวถอยหลังกลับมาอีกดวงนึงคือดาวพระพฤหัสเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เพราะว่าอันนี้ต่างกรรมต่างวาระก็พูดเป็นทีละส่วนกันไป นี่พูดถึงเสาร์ก่อนเสาร์พอย้ายกลับมาใน ลักษณะแบบนี้นะครับก็จะต้องระมัดระวังในการที่จะไปติดต่อสื่อสารเท่านั้นเอง หลายสิ่งหลายอย่างก็จะ เริ่มดีขึ้น เรื่องของการงาน นะการงานก็จะเริ่มดีขึ้นและจากเคยอึดอัด อะไรต่างๆก็จะเบา ก็จะเริ่มสบายขึ้นและไม่ได้รู้สึกจะหนักเหมือนแต่ก่อนนั้น แล้วก็ในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินก็จะฟื้นตัว เลยทำให้ตัวเรานั้นเหมือนแบบพองานฟื้น เราก็เลยทำลุยงานหนักเลยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยครับ แต่ว่าลุยไปเถอะนะครับลุยไปเถอะ เพื่อที่จะได้ เป็นช่วงจังหวะดีๆมันช่วงจังหวะดีๆที่ทำให้ได้เงินมาเพราะการเงินก็สภาพคล่องมันก็จะดีขึ้นไงแสดงว่างานมีเข้ามาเงินมันก็เลยเพิ่มพูน ประมาณนั้น แต่ดวงดาวเนี่ยนะครับที่จะส่งผลในลักษณะมุมดีๆในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่12กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่5ธันวาคม ก็เป็นช่วงจังหวะสั้นๆประมาณสัก4เดือนเอง นะครับก็อย่าพึ่งถ้าใครมีพอดาวถอยหลังกลับมาปุ๊บใครดีปุ๊บก็ เร่งสปีดนะครับลุยไปเต็มที่แต่ถ้าใครรู้สึกถอยหลังกลับมาแล้วจะรู้สึกเหนื่อยมากก็ทนไปแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไป ที่บอกว่ามีทั้งดีทั้งร้ายนะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างเงินงานมันก็ดีขึ้น ใช่ไหมนี่คือข้อดีแต่เรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุมันก็กลับเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันมีทั้งบวกทั้งลบมาพร้อมๆกันในดวงชะตาของลัคนาราศีตุลอันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้ให้ระมัดระวังด้วย ทีนี้แล้วมีเรื่องอะไรอีกหลังจากแค่ดาวดวงเดียวย้ายทำไมมีผลกระทบเยอะเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ย ท่านค่อนข้างเป็นดาวดวงใหญ่จะเคลื่อนที่เหมือนคนตัวใหญ่เคลื่อนที่ไปที่ไหนทีมันก็มีจุดเด่นขึ้นมา มีแรงกดดันขึ้นมา อีกหนึ่งเรื่องราวนะที่จะเกิดขึ้นคือในเรื่องของ เรามัดระวังในการมีปัญหากับ เจ้านายเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าราหูก็ยืนอยู่ในภพสุภาอยู่แล้วสุภาเนี่ยก็เลยทำให้ว่าวุ่นวายหน่อย ทีนี้พอเสาร์เข้ามาแบ่งออกเป็น2กรณีเลยกรณีบวกก็คือ ถ้าใครมีดาวเดิมรับดีๆ ที่ไม่ใช่ดาวจรนะดาวเดิมรับดีๆพอเสาร์เข้ามาส่งกำลังถึง ก็ไปช่วยเหนือเกื้อกูลให้ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนั้นยิ่งเจริญมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณเลย แต่ระวังเหนื่อยนะระวังแบบสุขภาพเท่านั้นเอง แล้วก็ในเรื่องของต่างประเทศ ใครที่ทำการค้านะครับในต่างประเทศทำในเรื่องของ โลกออนไลน์อะไรแบบนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปในทางบวกนะครับในส่วนที่ดาวพระเสาร์จะโคจรย้ายกลับมาแต่สำหรับบางบุคคล ฉันมีปัญหากับเจ้านายอยู่แล้วพอเสาร์กลับมายิ่งต้องระมัดระวังในเรื่องของวาจาการพูดอะไรต่างๆที่ เรากับเจ้านายนั้นอาจจะ ตึงๆกันไปสักหน่อยนะครับหรือหัวหน้างานของเราแต่อยากจะบอกเอาไว้แหละทุกๆคนก็ทำไปเพื่อ ให้ตัวเรานั้นอิ่มทำให้องค์กรนั้นเจริญ ก็อรุ่มอร่วยกันไปจะได้ไม่มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นในดวงชะตาของทุกๆลัคนารวมถึงลัคนาราศีตุลที่เรากำลังกล่าวถึงด้วย ทีนี้พอมาเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ พระเสาร์เองเนี่ย มันอยู่ในเรือนของพระพฤหัส ซึ่งพระพฤหัสนะครับก็เป็นเกษตรเจ้าเรือนของราศีธนูอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ให้หนักๆเลยก็คืออย่างที่บอกนะครับการมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนการมี ปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับ เจ้านายอะไรแบบนี้ระวังให้หนักแค่ประมาณนี้แหละนะครับที่ถ้าใครจะไปร่วมหุ้น จะไปลงทุนกับใครเนี่ยก็ผมก็ยังมองว่าดูให้ดีๆก่อนหาความรู้ให้เยอะๆก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปทำธุรกิจร่วมกับใครเพราะว่ายังมีดาวปะเคราะห์เนี่ยนะครับโคจรมาในลักษณะแบบนี้จะเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำได้อยู่แต่ว่าต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะครับรอบคอบเป็นพิเศษเพราะว่าตัว บางครั้งเนี่ยตัวคนที่มาร่วมหุ้นลงทุนถ้าเป็นโดยเฉพาะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเดี๋ยวบางทีอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นได้ ถ้ายิ่งโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตอะไรต่างๆเจอแบบดีๆกันมาตลอดอยู่ดีมาเอาตัวรอดอะไรกันอย่างนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นการ เจรจาต่างๆในเรื่องของผลประโยชน์ ต้องมีเอกสารสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องซะหน่อยหรือว่าทำอะไรให้มัน รอบคอบหน่อยเดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของลัคนาราศีตุลนะครับ ขออนุญาตยกคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุบางช่วงบางตอน ในโลกกลมๆใบนี้ไม่มีคำว่าแน่นอนท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอยอิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด ถ้าไม่ลองก้าวจะไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นอย่างไร ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามชมช่อง Channel ครูยอ พยากรณ์ดาวเล่าชีวิต ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยเทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความเจริญรุ่งเรือง สิ่งไหนดีโปรดเมตตาอวยพรให้ดียิ่งๆขึ้นไป สิ่งไหนไม่ดีโปรดช่วยปัดเป่าให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญ